สวัสดีค่ะ เรามาทำความรู้จักเลขศาสตร์อีกตัวนะคะ ที่มีความสำคัญไม่แพ้กับเลขศาสตร์ตัวอื่นๆเลยนะคะ เลขศาสตร์ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าหลายๆท่านเนี่ยจะรู้สึกกังวลหรือว่าไม่ชอบใจนะคะ นั่นก็คือหมายเลข0นั่นเองค่ะ เลข0เนี่ยต้องบอกว่าโดยตัวเขาเนี่ยเป็นเรื่องของดาวมฤตยูนะคะ ดาวดวงนี้เนี่ยจะมีนิสัยแตกต่างจากผู้อื่นค่ะ ฉะนั้นเขาอยู่ใกล้ดาวดี เขาก็จะทำลายตัวเลขที่ดีตัวนั้นให้คุณภาพมันด้อยลงนะคะ แต่ถ้าอยู่กับเลข 5 หรือเลข 9 นะคะ ตัวนี้จะค่อนข้างส่งเสริมค่ะ แต่ต้องไม่มีตัวเลขอื่นๆเข้าไปปะปนนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติท่านใดที่มีตัวเลข 0 อยู่ในเบอร์โทรศัพท์นะคะ ลองทักเข้ามาวิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์ได้ฟรีนะคะ เพราะว่าเลข0เนี่ยจะบอกไปในด้านหนึ่งก็ถือว่าค่อนข้างหนักค่ะ ถ้าหากว่าไปอยู่กับตัวเลขบางตัวจะส่งผลให้เกิดปัญหาที่แก้ไม่หายหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บที่รักษาไม่ได้หรือรักษาไม่หายขาด หรือแม้กระทั่งโรคทางวิญญาณแปลกๆที่เรา คิดไม่ถึงก็ได้นะคะ ก็จะต้องมาแยกแยะก่อน เอามาเช็คดูก่อนว่าเลข0ตัวนี้เนี่ยเขาอยู่ใกล้กับตัวเลขอะไรนะคะ แต่ถ้าสำหรับท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หรือเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลบ่อยๆ บอกได้เลยนะคะว่าเลข0เนี่ยส่งอิทธิพลให้มีความประสบความสำเร็จความสุขความเจริญได้เช่นกันค่ะ ฉะนั้นก่อนที่จะเชื่อนะคะ ลองมา วิเคราะห์กับอาจารย์ออยก่อนได้ค่ะ